สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์ ซือหาวรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงทั่วร่างกายเขาแต่เขายังสามารถต้านทานได้เขาไล่ตามชายชราคนนั้นไป เป็นเพราะเขามีเรื่องต้องรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้อีกมากมายกระบี่เซียนของซือหาวกระแทกเข้าใส่ศีรษะของชายชรา ชายชราเกี่ยวร้องเผยเห็นร่างเดิมของเขาทันทีแท้จริงแล้วร่างกายของเขาเป็นซากศพที่เน่าเปื่อยจนแทบจะหมดสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นโครงกระดูกมีเนื้อหนังติดอยู่เพียงเล็กน้อย นี่คือร่างแท้จริงของเขาหรือซือหาวตกตะลึง เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ซือหาวตะโกน หยุดเถิดเจ้าไม่สามารถลงมือที่นี่ได้มันจะทำให้ พวกเราตายกันหมด สุสานนี้ ไม่อาจทนต่อความทะนงของเจ้าหากเจ้าลงมือต่อไปร่างกายและวิญญาณของพวกเราจะสูญสลายทันที ข้าเป็นคนตั้งคำถามที่นี่ ซื่อหาวกล่าวข้าเป็นเพียงซากศพเท่านั้นไม่รู้ได้ซ้ำว่าตัวเองมาจากยุคไหนชายชรากล่าวด้วยเสียงสั่น เขาไม่เหลือความมั่นใจแล้วตอนนี้เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างกับซือหาวด้วยความหวาดกลัว อย่างไรก็ตามซือหาวค่อนข้างตกใจตามที่ชายชรากล่าว เขาไม่ได้อยู่ในยุคนี้มีสิ่งมีชีวิตทรงพลังคนหนึ่งมาสำรวจสถานที่แห่งนี้ และหลังจากการปะทะกับคำสาปอย่างรุนแรงนิ้วมือข้างหนึ่งของเขาก็หลุดออกมา หลังจากนั้น หลายปีผ่านไปนิ้วมือของเขาก็พัฒนาสติปัญญามีสติปัญสัมปชัญญะที่เป็นอิสระกลายเป็นตัวเขา ผู้เชี่ยวชาญคนนี้แม้แต่ชิ้นเนื้อและกระดูกที่ผุพัง สามารถเปลี่ยนเป็นผู้อาวุโส ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ เป็นผู้อาวุโสคนนี้ ไม่ได้อ่อนแอจริงๆเขามีความแข็งแกร่ง ในระดับผู้ยิ่งใหญ่ อาณาจักรปลดปล่อยตนเอง แน่นอน สิ่งที่สำคัญสุดคือกระดูกนิ้วมือนั้นอยู่ในดินแดนต้องสาปนี้แม้ว่ามันจะเน่าเปื่อยลงไปทุกวันแต่สามารถพัฒนาสติปัญญาของตัวเองให้มีมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือสถานที่แบบไหนหรือซื่อหาวถาม สิ่งที่ข้าพูดก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริงที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนของผู้แข็งแกร่งคนหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนราชาแห่งพื้นที่ปิดผนึกได้มาที่นี่เพื่อสักการะเขาข้าได้ยินเช่นนี้ในบทสนทนา ในบทสวดนับที่เขากล่าวเมื่อซือหาวได้ยินดังนั้นเขาจึงมึนงงรู้สึกสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น อะไรนะหรือ ซือหาวถามสถานที่แห่งนี้ไม่สามารถถูกโจมตีได้ ข้าได้ยินมาว่าในอนาคตความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์จะปะทุขึ้น มันจะเป็นการต่อสู้ของผู้ยิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในแต่ละยุคสมัย และตัวตนที่อาศัยอยู่ในสุสานนี้ก็จะ เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมสงคราม อะไรหรือ ซือหาวสูดหายใจเขา ไปอย่างหนาวเหน็บผู้แก่งกล้าคนนั้นเขาจะเดินทางมาจากอนาคตโดยใช้สถานที่แห่งนี้เป็นประตู เสียงชายชราสั่นสะท้าน นี่คือประตูแห่งการกลับมาของหนึ่งในบุคคลชั้นนำของโลก ซื่อหาวตกตะลึงอย่างมากนี่คือสถานที่แบบไหนหรือเหตุใดหลุมศพใหญ่จึงกลายเป็นประตูให้กับผู้คนจากโลกอนาคต เจ้ากล้าพูดเรื่องไร้สาระเขามั่นใจว่าสิ่งที่ชายชราคนนี้กล่าวออกมาต้องเป็นเรื่องไร้สาระอย่างแน่นอน ตอนนี้ซือหาว ไม่เชื่อเขาอีกต่อไปแล้ว ป่านนี้จะน่ากลัวขนาดนั้นจริงหรือ ทุกคำที่ข้าพูดเป็นความจริงถ้ามีคำโกหกขอให้ข้าดับสูญไปทั้งกายและวิญญาณ ชายชรา เปล่งคำสาบานกับสวรรค์และปัตตภีในความเป็นจริงซือหาวเชื่อคำพูดของชายชราคนนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถึงแม้ลักษณะท่าทางของชายชราคนนี้ จะดูเชื่อถือได้ยากแต่คำพูดเขาก็มีบางส่วนที่เป็นความจริงอย่างแน่นอน ยุคแห่งความมืดกำลังจะมาถึง แล้วนี่เป็นเรื่องที่ ผู้คนมากมายต่าง ทราบดี เมื่อถึงเวลานั้นจะมี สิ่งมีชีวิตมากมายที่ตายไปแล้ว ด้วยความคับแค้น มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวแบบไหนปรากฏขึ้นในเวลานั้น คือหาวไม่เคยคิดว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นประตูหนึ่ง ที่นำทางสู่ผู้ยิ่งใหญ่ คนหนึ่งจากโลกอนาคตมาที่นี่ มันเป็นเส้นทางโบราณที่เชื่อมโยงโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเป็นแข็งแกร่งกว่าราชามาตะ บางที ในอนาคตอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตัวเดียว ที่ใช้ประตูนี้เพื่อก้าวเข้าสู่โลก นำทางให้ข้าซื้อหาวตะโกน เนื้อและกระดูกที่เน่าเปื่อยบนเสือบนพื้นเปล่งประกายกลายเป็น ชายชราเดิมอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขาถูกปิดผนึกด้วยยาน สัญลักษณ์เต่าอันยิ่งใหญ่ของซือหาวเพื่อไม่ให้เขาสามารถ เล่นลูกไม้ได้ ชายชราก้มหน้าอย่างเชื่อฟังพร้อมกับนำทางไปด้านข้าง หลังจากผ่านไปหลายปีใครจะกล้าเข้าไปในหลุมฝังศพที่ยิ่งใหญ่ กว่านี้ ทั้งยัง กล้าบุกเข้าไปในส่วนลึก ของหลุมฝังศพด้วย นอกเหนือจากราชา แห่งพื้นที่ปิดผนึกคนนั้น ซื่อหาวจำเป็นเพียง ครับซื่อหาวอาจเป็นเพียงคนเดียวที่กล้าทำเช่นนี้ หากเป็นคนธรรมดาเพียงแค่ยืนอยู่นอกหลุมฝังศพ ร่างกายเขาจะถูกกัดกร่อนไม่เหลือแม้แต่เศษซากกระดูก ขณะเดียวกัน หากมีใครกล้าลงมาในส่วนลึกของหลุมฝังศพเชื่อได้เลยว่าแม้แต่ เศษเสี้ยวของวิญญาณดั้งเดิมของพวกเขาก็จะถูกทำลายไปอย่างแน่นอน เพื่อหาทนต่อความกัดกร่อน ร่างกายเขาเปล่งประกายด้วยวงแหวนศักดิ์สิทธิ์มากมายทุกสิ่งทุกอย่าง ปกป้องตัวเขาไว้ไม่ให้พลังแห่งชีวิตรั่วไหลออกมาร่างกายในอดีตของเจ้ามีต้นกำเนิดแบบไหนเจ้าจำอะไรได้หรือไม่ ซื่อหาวถามข้าไม่มีความทรงจำ ชายชราสายหน้าเขาเป็นเพียงกระดูกชิ้นเล็กๆของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งแก่นแท้โลหิตทั้งหมดเน่าเปื่อยอย่างสมบูรณ์ แต่มันก็ยังสามารถพัฒนาความรู้สึกได้ในสุดบุคคลผู้นั้นอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าราชามาตาซี หลุมฝังศพขนาดใหญ่นั้นกว้างขวาง มากราวกับ สถานที่แห่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับโลกขนาดเล็กใบหนึ่ง แผ่นดินสีเหลืองหายไปแล้วเส้นทางหินปูนโบราณปรากฏขึ้นภายในหลุมฝังศพ ซึ่งนำไปสู่สถานที่ด้านใน ที่ปลายทางของถนนนั้นเป็นสวนแห่งหนึ่งซึ่งมีสนามหญ้าปกคลุมอยู่ด้านหน้าเราใกล้ถึงแล้วชายชรากล่าว ทั้งสองคนเป็นบุคคลที่ทรงพลังและมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดา การที่พวกเขาจะสามารถเดินทางผ่านโลกอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง ในช่วงพริบตานั้นไม่ใช่เรื่องยากลำบากอะไร เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้สถานที่แห่งนี้ ก็เกิด การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง สถานที่ อัน กว้างขวาง ทั้งหมดหดเล็กลงมากลายเป็นทางเดินสุสานและ ตรงปลายทาง เดินเป็นประตูที่ ถูกสร้างขึ้นมาจากทองแดงบานใหญ่ มันถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนามีคราบสีเขียวของสนิมปกคลุมอยู่เต็มไปหมดสัญลักษณ์มันคล้ายกับผ่านยุคโบราณยิ่งใหญ่มาหลายครั้ง ทั้งยังไม่เคย ถูกเปิดออก นี่คือจุดหมายสุดท้าย มันเป็นประตูที่ไม่มีทางไม่มีทางเนี่ยถูกเปิดมาได้ ซื้อหาสั่งให้ชายชราผลักประตูเปิดออกแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชายชราก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นทั้งยังถอยห่างจากประตูด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ไม่มีทางแตะต้องประตูบานนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามต่อให้แข็งแกร่งถึงระดับไหนหากสัมผัสกับประตูนี้ร่างกายและวิญญาณพวกเขาจะสูญสลายทันทีน้ำเสียงชายชราสั่นสะท้าน จากท่าทางเขารัก ต่อให้เป็นซื้อหาวสังหารเขาที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีทางที่เขาจะเปิดประตูอย่างแน่นอน นอกจากนี้แม่น้ำสายนั้นยังไหลลงมา ยังที่แห่งนี้อีกด้วย นอกหลุมฝังศพใหญ่มีแม่น้ำสายยาว ผ้าพาวอยู่ในความ ว่างเปล่ามีบาง คนบอกว่ามันเกิดจากผลพวงของบททดสอบแห่งสวรรค์ บางก็ว่ามันเป็นโลหิตของเซียนอมตะคนหนึ่งแต่ในที่สุดปลายทางของมันก็คือประตูทองแดงแห่งหนึ่ง ใต้ประตูทองแดง มีรอยแตกขนาดเล็กแม่น้ำสีเงินสุกใสไหลเข้าไปผ่านรอยแตกนั้น แม่น้ำสายนี้มาสิ้นสุดตรงนี้จริงๆมันมีความลับแบบไหนกันแน่คือหาตรวจสอบสถานที่อย่างรอบขอบ ในเวลาเดียวกันเขาสัมผัสได้ถึง รัศมีที่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทั้งร่างกายของเขา ถูกกดดันอย่าง รุนแรงจนแทบจะ ระเบิดออกจากกันพลังคำสาปของสถานที่แห่งนี้ ยิ่งใหญ่น่ากลัวอย่างถึงที่สุดพลังคำสาปร้ายแรงเกินไปทั้งหมดมาจากด้านหลังประตูนั้นสิ่งที่ข้าพูดออกไปก่อนหน้านี้ไม่มีคำใดโกหกทุกสิ่งทุกอย่างล้วน แล้วแต่เป็นเรื่องจริงชายชรากล่าวด้วยความกลัวเป็นเพราะกระบี่เซียนในมือซือหาวเชียงชี้ ระหว่างคิ้วของเขาแม่น้ำสายนี้เรียกว่าแม่น้ำแห่งการนำทางซึ่งสามารถนำทางให้สิ่งมีชีวิตในยุคที่อยู่ห่างไกลมาสู่โลกแห่งนี้ได้ ชายชรารีบ กล่าวในสิ่งที่เขารู้ นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่งแม่น้ำสายนี้เชื่อมต่อกับโลก ที่ไม่รู้จักเพื่อนำทางพวกเขาสู่โลกอันยิ่งใหญ่นี้ซือหาวตกตะลึง การที่ อาศัยแม่น้ำแห่งนี้เปิดประตูข้ามมาอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตนเดียวเท่านั้นบางทีพวกมันอาจจะยกกันมาทั้งเผ่าพันธุ์ก็ได้ชายชรารู้สึกหวาดกลัวต่อซือหาวอย่างแท้จริง เขาจึงพยายามอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้ออกมา แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาได้ยินมาจากราชาแห่งพื้นที่ปิดผนึกคนนั้น บางสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้อาจเป็นเรื่อง จริง เช่นแม่น้ำสายนี้กลั่นตัวจากโลหิตของผู้แข็งแกร่ง ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งสิ่งมีชีวิตแห่งหนึ่ง พลังที่อยู่ในโลกด้านหลังประตูทองแดงเป็นเพราะกลิ่นอายของเขาถูกทิ้งไว้ที่นี่เขาจึงสามารถกลับมาได้ด้วยพิกัดที่แม่นยำที่สุด หลังจากเขา เข้าใจสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประเภทใดการแสดงออกซือหาวเป็นเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงเขายืนอยู่ตรงนี้เป็นเวลานาน นี่คือประตูแห่งหายนะเส้นทางการกลับ มา ของสิ่งมีชีวิต ที่ไม่มีใครเทียบได้ เจ้าค่อนข้างพิเศษไม่สะทกสะท้านแม้ว่าพลังคำสาปจะแข็งแกร่งแค่ไหนทำให้สามารถอยู่ที่นี่ได้ในระยะเวลายาวนาน ซือหาวมองไปที่ชายชราชายชราเผยรอยยิ้มที่ขมขื่นและตอบกลับว่าเจ้าก็สบายดีเหมือนกันไม่ใช่หรือ เขาถอนหายใจเบาๆข้าสูญเสียโลหิตแก่นแท้ไปแล้ว สิ่งทุกอย่างเหลือเพียงเนื้อหนังที่เน่าเปื่อยตอนนี้มันประสานเป็นหนึ่งเดียวกับคำสาปเขาพูดชนิดจากมุมมองหนึ่ง หมายความว่าหากมีโลหิตแก่นแท้เหลืออยู่เขาจะมีพลังมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้อย่างแน่นอนซือหาวถามเขาอย่าง โดยอยากรู้ว่าประตูนั้น นำไปสู่ทางไหนกันแน่มันเป็นเส้นทางโบราณแบบไหนอย่างไรก็ตาม ในท้ายสุดก็ไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไร สิ่งที่ข้าอยากรู้คือเกิดอะไรขึ้นกับสองคนข้างนอกซือหาวจริงจังมาก ยิ่งไปกว่านั้นเขาลากชายชราออกมาจากหลุมศพเพื่อไปสนทนากันด้านนอกไม่ว่าซือหาวจะท้าทายสวรรค์เพียงใดเขาก็ไม่สามารถยืนอยู่ต่อหน้าประตูโบราณที่ปกคลุมไปด้วย สนิมได้ในระยะยาวพลังการกัดกร่อนที่น่ากลัวเกินไป ด้วยเหตุผลบาง อย่างร่างกายของชายชราคนนั้นมีความใกล้เคียงกับโลหิตที่แท้จริงที่ราชาปีศาจทิ้งไว้อย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเขาประสานเข้ากับโลหิตที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆบริเวณ ผู้เฒ่ากล่าว ก็การุณาให้ความเคารพด้วย ซือหาวจ้องมองเขา เขาเป็นปู่ของข้าชายชรารีบเปลี่ยนคำพูดทันที อาผู้อาวุโสคนนี้แปลกประหลาดมาก เขาสามารถหลอมรวมกับโลหิตของราชาปีศาจได้ มันน่าจะเป็นโชคโดยธรรมชาติสำหรับเขา แน่นอนถ้าทุกอย่าง เป็นไปตาม เป็นไปอย่างราบรื่น เลิกทำตัวไร้สาระได้ เขาอายุน้อยกว่าเจ้าสิ ซือหาวกล่าวเขาไม่รู้จะพูดอะไรกับผู้เฒ่าคนนี้จริงๆคนผู้นี้ไม่มีกระดูกสันหลังและขาดความกล้ามากเกินไป ท่านปู่เทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้ดูเด็กมากเส้นผมสีดำของเขาดูเหมือนมันวาวเขาดูคล้ายกับคนวัยสามสิบต้นๆเท่านั้นเขาจะตื่นได้เมื่อไหร่ซือหาวถามอย่างน้อยก็ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีเป็นอย่างน้อยเท่าเก่านานขนาดนั้นเลยหรือซือหาวไม่เชื่อชายชราใครคือราชาปีศาจในตอนนั้นเขาก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะเรียบร้อยแล้ว หากไม่ใช่ว่าเขาถูกสังหารได้ทันสายฟ้าจากสวรรค์ความแข็งแกร่งเขาย่อมไม่มีใครเทียบได้ ดังนั้น โลหิตของเขาที่เหลืออยู่ย่อมเป็นโลหิตของผู้อมตะที่แท้จริงหากใครปรารถนาจะประสานรวมกับมันโดยปกติแล้วเขาย่อมต้องตายอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางประการปู่ของเจ้าสามารถดูดซับมันได้ทีละนิด แต่เนื่องจากความแตกต่างของระดับการบ่มเพาะระหว่างทั้งสองนั้น มีมากเกินไปเขาจึงต้องใช้เวลาในการดูด พวกมันทั้งหมดชายชราอธิบายความจริง ซือหาวขมวดคิ้วเขาถอนหายใจเบาๆและพยักหน้า เกิดอะไรขึ้นกับอามันซือหาวชี้ไปที่หญิงสาวบนหลุมฝังศพสำหรับนางข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ข้าเพียงรู้สึกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งชายชราท่าทางหวาดกลัว เมื่อเขามองไปที่อามันเขาไม่สามารถยับยั้งความกลัวที่เข้าครอบงำจิตใจตัวเองได้ ลักษณะท่าทางของเขาสร้างความประหลาดใจให้กับซือหาวเป็นอย่างมาก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้นางเคยถูกสาปแช่งแต่สุดท้ายนางก็ไม่ได้กลายร่างเป็น เต๋าเหมือนกับคนอื่นแต่สัญลักษณ์ประหลาดพวกนี้กลับเข้าก่อกลุ่มร่างกายของนางเมื่อตอนที่นางกำลังจะหมดลมหายใจท้ายสุดแล้วนางสามารถเรียกโลงศพใบนั้นซึ่งปกติ ตั้งอยู่หน้าประตูทองแดงออกมาผู้เฒ่าอธิบายสิ่งนี้ทำให้ซือหาวตกใจเกิดอะไรขึ้นกับอามัน ชายชราสูงวัย นักชายชราเนี่ยสงสัยว่าอามันน่าจะได้รับสิ่งแปลกๆจากโลกภายนอกซึ่งเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ มันต้องมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับประตูทองแดงจนทำให้นางสามารถเรียกโลงศพออกมาได้แต่เดิมโลงศพหยกนี้วางอยู่หน้าประตูทองแดงหรือซือหาวถามถูกต้อง โร โรงหยกนั้นทำให้ผู้อาวุโสเนี่ยหวาดกลัว อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่กล้าแต่ต้องมันแม้แต่ครั้งเดียวเพียงเข้าใกล้มันก็แทบจะทำให้วิญญาณเขาดับสูญไป อย่างไรก็ตามในตอนนี้โรงศพ โบราณเนี่ยได้บินออกมาด้วยตัวเอง โดยมาถึงด้านนอกของหลุมฝังศพ มันปรากฏออกมาอยู่ด้านข้างของหญิงสาว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนับว่าหลังจากที่เขามองเห็นคนทั้งสองคนนั้น รุกเข้ามาในอาณาเขตส่วนตัวของเขาเขาก็ไม่กล้าลงมือขับไล่หรือทำอันตรายใดๆขึ้น แล้วเจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้หรือซื่อหาวถามเขาไม่ว่าจะอย่างไร ตามชายชราคนนี้ก็อาศัยอยู่ที่นี่มานานความรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เขาย่อมมากกว่าซื่อหาวอย่างแน่นอน ข้าคิดว่าโรงศพนี้ต่างหากที่เป็นประตู ให้กับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ตนนั้นใช้ข้ามมา หญิงสาวคนนี้อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งในอนาคตลงรายละเอียดอีกหน่อย ใบหน้าซือหาวมืดครึ้มน้ำเสียงดุดันหญิงสาวผู้นี้หากนางไม่ใช่ผู้รับมรดกของสิ่งมีชีวิตตนนั้นนางก็ต้องถูกกำหนดให้เป็นผู้เฝ้าประตูทางด้านนี้ และเมื่อถึงเวลานางจะเป็นคนเปิดประตูด้วยตนเอง ผู้เฒ่ากล่าวใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว ซือหาวต้องการจะเอาปู่ของเขากับปู่ของตัวเองเนี่ยกลับคืนมาและยิ่งอยากจะนำอามัน ออกไปด้วยแต่เขาพบว่านี่เป็นเรื่องยากมากพวกเขาสองคนยังไม่ตื่นราวกับว่าพวกเขาถูกอะไรบาง อย่างเนี่ยปิดผนึกไว้ใบหน้าของเขาเผยเห็นถึงความกังวลอย่างแท้จริงปู่เขาประสานกับ เลือดของราชาปีศาจที่เป็นเลือดที่คาดคำนวณไว้ก่อนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ปู่เขาเคยหลอมรวมกับมัน เมื่อหลายปีก่อนสำหรับการเปลี่ยนแปลงของอามัน เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆเราไม่จำเป็นต้องกังวลไปไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีเมื่อประตูทองแดงเปิดขึ้นในอนาคตเจ้าจะมี การเชื่อม ต่อบางอย่างกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังจากเส้นทางนี้ หากมีการต่อสู้ที่เด็ดขาดบางทีเจ้าอาจได้รับความคุ้มครองจากเขาผู้เฒ่ากล่าวคนที่อยู่ใต้ชายคาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากก้มศีรษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชายชราที่ไม่มีกระดูกสันหลัง คือหาวิเคราะห์อย่างจริงจังอามันจะกลายเป็นคนรับใช้ คือหาวถามนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถยอมรับได้อย่างแน่นอน ไม่จำเป็นบางทีนางอาจจะกลายเป็นผู้รับมรดกผู้เฒ่าเก่าจากนั้นริมฝีปากเขาก็ขยับพูดว่าอาจมีบางอย่างที่น่าตกใจกว่านั้นเกิดขึ้นเจ้าหมายถึงอะไร คือหาวมองไปที่เขาพลังศักดิ์สิทธิ์ของการดำรงอยู่ในระดับนั้น ไม่มีสิ่งใดเทียบได้จิตวิญญาณของเขา จะอยู่ยงคงกระพันต่อความทุกข์ ยากทั้งหมด ข้าเชื่อว่า เขามีวิธีการมากมายในการ ที่จะกลับมาที่นี่บางทีหญิงสาวคนนี้อาจเป็นเพียงดวงตาของเขาเพื่อให้สิ่งมีชีวิตตนนั้นสามารถรู้ถึงการเคลื่อนไหวของโลกใบนี้ ผู้เฒ่ากล่าวแม้ว่าเขาจะไม่ได้แตกต่างจากวิญญาณเร่ร่อนหรือผี แต่เขาก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างมากมายเพราะเขามีชีวิตมาหลายล้านปีแล้วแม้กระทั่งเป็นพยานในเหตุการณ์ที่ชาติ นับที่ราชาดินแดนปิดผนึกมาสักการะสิ่งมีชีวิตตนนั้น นับประสาอะไรกับเรื่องอื่น นี่ยิ่งยากที่จะยอมรับซื้อหาวเก่าบางทีมันอาจจะเป็นโชคธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใครเทียบได้บางทีอาจเป็นเพราะโรงศพใบนี้เลือกผู้สืบทอดของมันด้วยตนเอง ผู้เฒ่าเก่าซื้อหาวยังคงเงียบเขาไม่สามารถปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับมันได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความแข็งแกร่งเจ้าในตอนนี้ยังไม่เพียงพอไม่สามารถช่วยพวกเขาได้อย่างแน่นอน โรงศพนั้นมีพลังลึกลับแฝงอยู่ในตอนนั้นข้าสัมผัสกับมันเล็กน้อยก็เกือบทำให้ร่างกายข้าดับสูญไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่พลังระดับเจ้าจะสามารถต้านทานได้ เท่าเก่าคือหาถอนหายใจเบานี่คือความจริงระยะเวลาในการบ่มเพาะเขานั้นสั้นเกินไปแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่สามารถท้าทายสวรรค์ได้อย่างแท้จริง แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อาจทำได้ เขาต้องแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้เขารู้สึก เข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆขอเพียงมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะจัดการกับศัตรูทั้งหมดเรื่องการปกป้องคนที่เขารักก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป การรอคอยความเมตตาของศัตรูนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถยอมรับได้อย่างแท้จริง อาหมันยังคงไม่เป็นไร การอยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปบางทีนี่อาจจะเป็น โชคตามธรรมชาติของนาง ในขณะเดียวกันเมื่อเขานึกถึงเหตุการณ์ในดินแดนรกร้างหัวใจของซือหาวก็นึกอึ้ง ราชาทั้งเจ็ดของดินแดนรกร้างเสียชีวิตทั้งหมดเมืองจ่าพัดดั้งเดิมพังทลายลง มันถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟที่โหมกระหน่ำตกลงไปในทะเลทรายยิ่งใหญ่ กัวหลิงเอ๋อไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไรนางถูกอันหลานจับตัวไปพร้อมกับแคว้นบาป ซือหาวไม่มีพลังจะหยุดสิ่งนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะการฝึกฝนเขาไม่เพียงพอ เขาทำได้แค่เพียงเฝ้าดูอย่างหมดหนทางเท่านั้น ข้าต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นข้าจะค้นหาสถานที่ที่จะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่มีศัตรูคนใดค้นพบ ซือหาว เชื่อด้วยนะซือหาวเนี่ยด้วยความเชื่อของมัน เขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้คน แต่ในที่สุดก็พบ ว่าเขาไม่สามารถนำทั้งสองกลับไปได้ ในความเป็นจริงแม้ว่าเขาจะสามารถเคลื่อนไหว ได้อย่างเอิกกระเริกทำให้ทำอะไรไม่ได้ ในสามพันแคว้นแต่เมื่อเจอกับปัญหาจริงเขากลับไม่สามารถทำอะไรได้ ทำได้เพียงถอนหายใจด้วยความหมดปัญญาเท่านั้น อีกนานแค่ไหนกว่านางจะตื่นมา คือหาวมองไปที่อามัน มันค่อนข้างน่าเสียใจเขาไม่สามารถพูดอะไรกับนางได้ เพียงมีเพียงความทรงจำในอดีตของเขาเท่านั้นจากนั้นเขามองไปที่ชายสิบห้าปู่เขา ไม่น่าจะได้รับอันตรายมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตื่นมาในตอนไหนเท่านั้น อย่างไรก็ตามอามันนั้นเต็มไปด้วยความ ไม่แน่นอนเขารู้สึกอับจนปัญญาจริงเราสบายใจเถิดไม่มีใครสามารถทำอันตรายพวกเขาได้อย่างน้อยสุดในสามพันแคว้นแห่งนี้ เขากล่าวเป็นเพราะอามันมีโรงศพหยกปกป้องนาง สำหรับปู่สิบห้าเขามีโลหิตอันทรงพลังราชาปีศาจอยู่กับตัว ในสถานที่แห่งนี้ไม่มีใครทำอันตรายเขาได้จริงๆดูแลพวกเขาให้ดีและข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามตือหาวกล่าวเขาแสดงวิชารับโบราณชนิดหนึ่งโดยถอดชิ้นส่วนของรอยประทับวิญญาณดั้งเดิม ของชายชราออกมาและทำการควบคุมมันไว้ถ้าเขาถูกหักหลัง นี่จะใช้ฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแน่นอน ชายชราไม่เต็มใจอย่างยิ่งแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นตือหาวบินออกไปจากเกาะตามเส้นทางเดิมเขาหันหน้ากลับมามองทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะมุ่งหน้าออกจากเกาะด้วยความเด็ดขาด ขณะซือหาวท่องไปทั่วสามพันแคว้นในเก้าสวรรค์ด้านบน ก็มีความมีคลื่นกำลังก่อตัวขึ้นในตระกูลโบราณบางตระกูลกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องซือหาวจากข้อมูลที่เราได้รับเขายังอยู่ในสามพันแคว้นยังไม่ได้จากไปไหน การเข้าสู่อาณาจักรที่ต่ำกว่านั้นพูดง่ายกว่าทำหากเขาต้องการลงไปจริงบางทีเขาอาจจะพิการก็ได้ ถ้าสับสนนิดหน่อยเหตุใดข่วงจึงรีบออกเดินทางมุ่งหน้าสู่อาณาจักรที่ต่ำกว่า เป็นเพราะเขารู้ว่าเก้าสอนสิบพิภพกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยไปแล้ว อย่างน้อยสุดในตอนนั้นก็มีใครบางคนที่ระบุว่าสายเลือดของเขาเป็นสายเลือดคนบาปโดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือผู้อมตะแท้จริง มีตระกูลโบราณมากมายที่กำลังแอบคุยกันเรื่องนี้รวมทั้งพยายามติดต่อหากันอีกด้วย อย่างน้อยๆในตอนนี้ก็มีถึงสามตระกูลที่ส่งคนออกมาตามล่าเขา คือหาเป็นรองเพียงสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดเท่านั้นหากต้องการเอาชีวิตเขา มันจะเป็นเรื่องง่ายๆได้อย่างไรบางทีคนที่ออกมาตามล่าสังหารเขาครั้งนี้อาจเป็นผู้สูงสุด เองไม่เช่นนั้น ต่อให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองร้อยคนก็ไม่ก็จะเหลือเพียงซากศพหนึ่งร้อยซาก อย่างแน่นอนหรือมันไปจะดีสุดพวกเราไม่มี คนที่แข็งแกร่งมากพอหลายคนพยายามต่อต้านเรื่องนี้ บางทีกลุ่มของเราอาจไม่ต้องการไม่ต้องลงมือเองก็ได้บุคคลเหล่านั้น ในสามพันแคว้นคงไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้อยู่แล้ว พวกเขาสามารถทนดูข่วงซ่อนตัวอยู่ในป่าดินแดนที่ต่ำกว่าได้หรือ มีคนหัวเราะด้วยความสุขคือหาวกลับมาที่ตระกูลฉินเพื่อพบพ่อแม่และน้องชายเขาและประมุขขุนเขาอมตะ เซียนอมตะฉิน เมื่อสื่อเจือเหริงและฉินยี่หนิงเห็นเขากลับมาอย่างปลอดภัยพวกเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ก่อน แต่แล้วพวกเขาก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยเพราะท่านปู่และอาหมันไม่ได้กลับมากับพวกเขาด้วย ซือหาวบอกพวกเขามีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่นทำให้พวกเขาทั้งหมดตกตะลึง ท่านปู่ไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมฉินหาวตกใจ อาหมันเด็กคนนั้นนางได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงแบบไหนฉินยีหนิงรู้สึกกังวล ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันซือหาวส่ายหัวระถอนหายใจจากนั้นเขาก็บอกทุกคนถึงสิ่งที่เขาคิดเขาเตรียมพร้อมจะรอช่วงเวลาหนึ่ง ในวันต่อมาเขามุ่งเน้นไปที่การค้นหาเส้นทางกลับไปสู่อาณาจักรที่ต่ำกว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องเปลืองสมองเรื่องนี้อีกต่อไปบรรพบุรุษโบราณได้ส่งคนออกไปตรวจสอบแล้วพวกเขาทำงานได้อย่างรวดเร็วอย่างยิ่ง ชินอีหนิงกล่าวนี่เป็นข่าวดีซือหาวเริ่มปวดหัวแล้ว ในขณะที่อิทธิพลของตระกูลฉินในสามพันแคว้นนั้นทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อ หากพวกเขาส่งผู้คนออกไปค้นหาเรื่องนี้ย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เขาออกไปคนเดียว เอาละก่อนออกไปข้าจะทำอะไรบางอย่าง ซือหาวจากไปโดยลำพังคราวนี้เขาเริ่มมองหาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตำหนักสูงสุดไม่ว่าจะเป็นคนหรือซากศพ สิ่งทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์ของเขา แต่เสียดายที่ พวกเขาแต่เสียดายที่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่พบอะไรเลย หนึ่งเดือนต่อมาซือหาวกลับไปที่ตระกูลฉินด้วยความผิดหวัง เด็กเอ๋ยตอนนี้เราพบเบาะแสที่ได้กลับสู่ดินแดนเบื้องล่างแล้วชินอีหนิงแจ้งข่าวดีให้กับซือหาวดี ก่อนที่ซือหาว ต้องการจัดการกับทุกอย่าง อย่างเหมาะสมน่าเสียดายที่ปู่เขาและอาหมันไม่น่าตื่นทันเวลาเขาถอนหายใจเบาๆเข้า เขายังอยู่ในสามพันแคว้นไม่แน่ว่าผู้คนระดับสูงซึ่งซ่อนตัวอยู่ที่นี่อาจเกิดความสับสนและสับระส่ายและลงมือกับเขาก่อนเวลา ข้าต้องการห้องเงียบๆสงบเพื่อไม่ให้คนอื่นมารบกวน ซือหาวบอกพ่อแม่เขายิ่งไปกว่านั้นเขามอง มอบหมายให้จักรพรรดิผีเสื้อคอยเฝ้าอยู่ด้านนอกของห้อง เป็นเพราะเขากำลังแยกวิญญาณดั้งเดิมของเขาออกจากร่างเพื่อมุ่งหน้าไปยัง หน้าไปจัดการเรื่องในอดีตบางอย่างท่านกำลังเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณ ซือจือหลิงถาม นัตบอกเจ้ากำลังเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณ ทางด้านของแม้แต่ฉินหาวเนี่ยก็ยังเผยเห็นถึงสีหน้าตกใจใครข้าต้องการเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าผ่านอาณาจักรวิญญาณ ซือหาวพยักหน้านี่มันจะไม่อันตรายหรือฉินอีหนิงรู้สึกกังวลไม่แน่นอนซือหาวส่ายหัวอาณาจักรที่ต่ำกว่ามีอาณาจักรแห่งความว่างเปล่ามีตำนานเล่าว่ามันถูกสร้างขึ้นจากเจตจำนงของเทพผู้ล่วงลับในสมัยโบราณ ขณะเดียวกันในดินแดนที่สูงขึ้น ก็มีโรคแห่งวิญญาณเหมือนการที่เรียกว่าอาณาจักรวิญญาณ แต่ในความเป็นจริงแล้วมัน ความหมายนั้นคล้ายคลึงกันซึ่งว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากจิตสำนึกของเทพพระเจ้าเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามตอนที่ซือหาวมี พลังมากถึงระดับนี้ เขามั่นใจว่า ไม่ว่ามันจะเป็นอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าหรืออาณาจักรวิญญาณจะไม่มีผู้ใดทัดเทียมเขาได้ตำนานไม่เพียงพอจะ อธิบายทุกอย่าง เป็นเพราะตอนนี้เขาเป็นเพียงเทพเช่นเดียวกันที่หนำซ้ำยังมีพลังมากมายมหาศาลแต่เมื่อเขาคิดย้อนกลับไป ว่าตัวเองสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ได้อย่างแน่นอนนอกเหนือจากนี้ในก้าวสวรรค์ด้านบนยังมีโรคแห่งจิตวิญญาณประเภทนี้ด้วย เฉพาะใน ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาต่อสู้โดยตลอดยิ่งกว่านั้นยังมุ่งหน้าไปยังชายแดนลุกร้างโดยไม่มีเวลาสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้เขากำลังกลับไปยังอาณาจักรที่ต่ำกว่า เหตุผลที่เขาเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพื่อไปถึงจุดต่ำสุดของการดำรงอยู่ของมัน แต่เป็นการทำความเข้าใจเรื่องเดียว ย้อนกลับไปในตอนที่เขาอยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเขาได้ทำลายสถิติทุกประเภทจนเป็นเหตุให้ชิ้นส่วนทองแดงตกลงมาจากท้องฟ้าหากรวบรวมสิบชิ้นเข้าเขาจะได้ รับยานวิเศษอันล้ำค่าที่ทรงพลังอย่างยิ่งในอดีตท่านปู่นกและผู้อาวุโสเหรียญเงิน ผู้ลึกลับของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเคยสัญญาไว้ก่อนหน้าว่าหากเขามีพลังเพียงพอเขาสามารถต่อสู้เพื่อลงจากอาณาจักร วิญญาณและจากนั้นค่อยเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่าอีกครั้ง แล้วพวกเขาจะมอบวิชาลับอันทรงพลังให้ ตามสิ่งที่พวกเขาบอกมรดกล้ำค่าอาจเป็นยานพิเศษประจำตัวอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นมรดกของมังกรที่แท้จริงหรือรวมไปถึงวิชากำเนิดใหม่จาก เปลวไฟของหงเพลิงนี่คือสิ่งที่ซือหาวต้องการโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอมครับ